มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้
เหมือนที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำจาเกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งด
ถึงวันแตกสีลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีว
จากเจ้าชายจึงหล่นวีาทิ้งทุกสิ่งแล้วเข้าป่าดง
ชีวิตเรา จะได้เปรมปรี
ทิ้งหน้าไฟแห่งไตรหลง
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
บำเพ็ญทุกรกิริยา
ความสุขโชคด
ขันธ์กายจึงหิวโห
ีจะเป็นของเรา
ยร่องรอยสุดโทรมเวทนา
ธรรมจารีสุขังเสติอัสมิงโลเกปรัมหิจะ
แล้วจึงได้รู้ว่า ไม่ใช่หนทางสว่าง
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหะเวรักขติธรรมจาริง
คนพบ
ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
การเรียนจบ ของจักรวาล
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
ต้อง การที่จะไหว้พระ
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้
จากสัมสารังตก ลง
ณทุกขติงคัจฉติธรรมจาร
สายกิ่งที่ดินนั้นจะปล่อยีให้มันเริ่มหย่อนลง
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
ละ เลยและเลือกหลง แต่คงสำเนียงเป็นที่ไหม
ธรรมกาโมภวังโหติ
และสายกิ่งที่ตั้งถึง
ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ
จะเวียนให้ถึงจนละไป
ธรรมเทศสีปราภโว
ถึงเราที่เต็มใจ
ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม
คงจากนั้นไป
ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ชีวิตของคนเรานี่มันไม่เที่ยงแท้แน่นอน เกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดานะความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของเราก็คือความตายเป็นความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ และก็เป็นการที่คนเราต้องพลัดพรากจากบุคคลที่รัก จากบุคคลที่เคารพไปนะอย่างไม่มีวันกลับคืนมาอีก บางคนนี่ก็บางทีสูญเสียญาติผู้ใหญ่ สูญเสียคุณพ่อคุณแม่นี่ก็มีความเศร้าโศกเสียใจมาก ร้องห่มร้องไห้กันนะเรียกว่าเสียอกเสียใจมากอ้าวเสียอกเสียใจว่าไม่มีโอกาสได้มาดูแลคุณพ่อคุณแม่ บางคนที่คุณพ่อคุณแม่เสียหรือจากไปนะ นี่ก็เป็นข้อคิดเหมือนกันว่าทำไมตอนที่พ่อแม่เรามีชีวิตอยู่ เราไม่หาโอกาสหาเวลามาดูแลท่านล่ะนะไม่ต้องมาเสียอกเสียใจตอนที่ท่านจากไปในวันเผาต้องมาร้องห่มร้องไห้อะไรอย่างนี้นะถ้าเราคิดเสียใหม่นะคิดเสียใหม่ว่าในขณะที่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ เรามีกำลัง เรามีเวลามันมีเวลาอยู่แหละส่วนมากคนเราก็จะว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลา มันมีเวลาทุกคนมีเวลาเท่ากัน ยี่สิบสี่ชั่วโมงมีเวลาเท่ากัน นะเพียงแต่ว่าเราจะจัดสรรบริหารเวลาอย่างไร เท่านั้นเองนะถ้าเรารู้จัก บริหารเวลาให้ถูกต้องเราก็จะสามารถมา มาเยี่ยมมาเยือนคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย ของเราได้ไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงวันสำคัญ ต่างๆเราก็มาได้ทุกวันนั่นแหละ ทุกวันนี้ยิ่งการติดต่อนี่ง่ายง่ายนิดเดียวเลยทุกวันนี้ เครื่องมือสื่อสารต่างๆง่าย แล้วก็การจะแสดงความระลึกถึงคิดถึง ก็ง่ายเพราะฉะนั้นไม่ต้องรอให้ คุณพ่อคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่เรา เสียชีวิตเสียก่อนเราถึงค่อยมาเราก็จะมีความโศกมีความเศร้าเสียอกเสียใจอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นให้ ถ้าใครยังมีญาติผู้ใหญ่อยู่เนี่ยก็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนวิธีการใหม่แทนที่เราจะมุ่งหน้า ทำงานหาเงินหาเงินหาเงินอย่างเดียวนี่เราก็หันมามองคนที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเราบ้าง นะเพื่ออะไร ท่านเหล่านั้นนะจะได้เป็นกำลังใจให้กับเรา ยามเราท้อแท้ยามเรามีความทุกข์ นะเรานึกถึงคุณพ่อคุณแม่ได้คุยกับท่าน ได้กำลังใจอย่างดีเลยนะนะตอนหลวงตา ยังเป็นสามเณรน้อยๆอยู่เนี่ย เครื่องมือสื่อสารยังไม่มีหรอก แต่ก่อนนั้นนะ เมื่อหลวงตากลับมาเยี่ยมบ้านได้เห็นหน้าโยมพ่อโยมแม่รู้สึกมีความอบอุ่นใจสบายใจท่านได้ให้กำลังจิตกำลังใจ ของฝากที่ท่านให้ ก็ไม่ได้มี ไม่ได้มีมูลค่ามากอะไรแต่ว่ามีความสำคัญมาก เพราะมันเป็นของที่พ่อโยมพ่อโยมแม่ให้เราเนี่ยเราก็มีความ มีกำลังจิตกำลังใจดี นะว่าเออท่านให้เราท่านให้เราท่านให้เรา มีความกำลังมีกำลังจิตกำลังใจดี และเวลาที่เราเวลาที่ท่านสูญเสียเนี่ยเวลาหรือหรือเวลาเราไปร่วมงานศพเนี่ยท่านทั้งหลาย กิจกรรมต่างๆขั้นตอนพิธีการต่างๆมันสอนจิตสอนใจเราได้เป็นอย่างดีนะ ตั้งแต่เอาศพลงบ้านเอาศพลง จากทางบ้าน ก่อนที่พระจะเอาศพลงบ้านท่านสวดสวดเสียก่อนสวด มาติกาบังสุกุลนั่นแหละ แล้วก็ทำน้ำมนต์นะ ทำน้ำมนต์กรณียเมตตสูตร เอาศพลงบ้านเนี่ย ทายกวัดนะก็จะ เอาน้ำมนต์นี่ลาดนะลาด ลาดบริเวณที่ตั้งศพ เทลาดใส่คว่ำ นะ เรียกว่าแต่ก่อนนี่ แต่ก่อนนี่นะในสมัยก่อนเนี่ยเวลาเอาศพลงบ้านนี่ต้องคว่ำถ้วยโถโอจานหมดเลยนะ นะอะไรต่างๆที่อย่างแม่บันไดนี่แม่บันไดแต่ก่อนมันบันได บันไดสามารถ เคลื่อนย้ายได้ก็จะกลับบันไดนะ เรียกว่า กลับ กลับ กลับด้านกลับอะไรต่างๆหมด เป็นคติ สอนจิตสอนใจเราว่า เวลา คนเราเสียชีวิตนี่ก็คือกลับกลับบ้านเก่า กลับบ้านเก่าไปไม่กลับอีกแล้วเนี่ยไปกลับไปเนี่ยเรียกว่า กลับนะกลับสู่คืนสู่ธรรมชาติสอนจิตสอนใจเราว่าเรามาจากธรรมชาติเราก็คืนสู่ธรรมชาติ มาจากดินน้ำลมไฟก็กลับคืนสู่ดินน้ำลมไฟเหมือนเดิม เวลาเอาศพไปป่าเอาศพไป ชาปนกิจก็จะมีการจูงมีการจูงก็จะให้พระให้เณรจูง จูงเดินนำหน้า ก็จะมีถือถือธูปถือตะเกียงนำหน้าด้วย นี่ก็แสดงให้เห็นว่าคนเราเนี่ยในการดำเนินชีวิตเราต้องอาศัย คุณงามความดีในการดำเนินชีวิตในการนำหน้า ถ้าเรา ขาดเสียซึ่งคุณงามความดีและชีวิตของเราก็จะไม่มีคุณค่าอะไร ท่านก็สอนจิตสอนใจเรา เวลาเรา เวลาเราไปส่งสักการ ทางชนบทเรียกว่าส่งสักการคือไปเคารพนะไปแสดงความเคารพ ต่อผู้วายชนต่อผู้ตาย ในขณะที่จูงศพไปนะจูงศพไปนะมันก็ให้คติสอนจิตสอนใจแล้วว่าศพคือสิ่งที่ไม่มีชีวิต จะจูงไปไหนก็ได้นะจูงเข้าป่าเข้าเขาลงห้วยหนองคลองบึงเนี่ยก็ลงได้หมดนั่นแหละเห็นไหมชีวิตของคนเราเนี่ย ถ้า ตายถ้าตายแล้วเนี่ยจูงไปไหนก็แล้วแต่เหมือนท่อนไม้ท่อนฟืนนี่แล้วเขาแต่แล้วแต่เขาจะจูงไป เพราะฉะนั้น ในการจูงนี่การจูงที่จะเกิดประโยชน์ก็คือจูงในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราจะเอาอะไรจูงเอาคุณงามความดีเอาบุญเอากุศลเอาธรรมะจูง จูงชีวิตเราไปสู่หนทางแห่งความเจริญความก้าวหน้า เอาธรรมะของพระพุทธองค์จูงถ้าใครมีธรรมะ อ่าเป็นผู้นำเป็นผู้นำคือจูงเราน่ะเอาธรรมะนำหน้าทำอะไรเอาธรรมะนำหน้าเอาความดีนำหน้า เอาสติเอาปัญญานำหน้าชีวิตของคนนั้นจะมีความเจริญมีความก้าวหน้า ไม่ตกต่ำชีวิตไม่ตกต่ำ ชีวิตมีแต่ความเจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆในขณะที่จูงศพไปเนี่ยก็จะมีอ่า ก็จะมีบัณฑิต มีบัณฑิตก็คือผู้ฉลาด ผู้ฉลาดหรือนักปราชญ์ประจำหมู่บ้านนะเป็น คนมีอายุหน่อยก็ หว่านข้าวตอกหว่านข้าวตอกนำหน้าด้วย ข้าวตอกนะข้าวตอกนี่หมายถึงเอาข้าวเอาข้าวเปลือกมาคั่ว แล้วก็เป็นข้าวตอกขึ้นมาหว่านไปเป็นคติสอนจิตสอนใจแล้วว่าชีวิตของคนเราเมื่อสิ้นชีวิตตายแล้วนี่ ไม่มีวันที่จะกลับฟื้นคืนขึ้นมาใหม่อีกเหมือนกับข้าวตอกที่หว่านลงพื้นดินมันไม่งอกขึ้นมาอีก สอนใจเราว่า คนตายนี่คือคนที่หมดโอกาสหมดโอกาสที่จะฟื้นคืนขึ้นมา มาทำบุญกุศลทำสร้างกุศลมาสร้างคุณงามความดีอีกแล้ว ไม่มีโอกาสที่จะกลับฟื้นคืนขึ้นมาอีกแล้วนี่ สอนจิตสอนใจเราอย่างนั้น เพื่อให้เราไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตล่ะถ้าเราประมาทเราก็จะพลาดโอกาสที่จะสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมี คือความประมาทถ้ามันเกิดขึ้นในชีวิตของใครแล้วนี่ มันจะลากคนนั้นนี่ ลากคนนั้นไปสู่ความทุกข์ความลำบาก สู่ปัญหาอุปสรรคต่างๆแหละ หมดทุกอย่างถ้าเกิดความประมาทเกิดขึ้นประมาทมัวเมา ประมาทในชีวิตนะก็จะไม่เห็นคุณค่าของชีวิตประมาทในเวลาก็จะไม่เห็นคุณค่าของเวลาประมาทในสุขภาพร่างกายก็จะไม่เห็นคุณค่าของสุขภาพร่างกาย เนี่ยถ้าคนเราประมาทเนี่ยท่านจึงสอนว่าถ้าประมาทแล้วก็จะเหมือนกับข้าวตอกนั่นแหละข้าวตอกหว่านไปแล้วมันไม่เกิด มันไม่เกิดงอกเงยขึ้นมาอีกเนี่ยเขาก็หว่านไปหว่านไปสอนไปเรื่อยๆ พอไปถึงเมรุเขาก็จะเวียนรอบเมรุนี่ เวียนรอบเมรุสามรอบ หรือไม่เวียนก็จะเอาไปชนเมรุเอาไปชนเมรุสามครั้ง ไปชนเมรุว่ามาถึงแล้ว เวียนรอบเมรุก็จะเวียนทางด้านซ้าย ว่าชีวิตของคนเราเนี่ยนะเวียนมันมี ความเกี่ยวข้องกับความทุกข์อยู่เรื่อยๆนะ คือมันเวียนไปหาทุกข์อยู่เรื่อยๆสิ่งต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรานี่ ไม่ว่าจะเป็น ทรัพย์สมบัติญาติพี่น้องนะ ทรัพย์สมบัติญาติพี่น้องนะ และก็ สิ่งที่มาเกี่ยวพันนะกับชีวิตของเราชื่อเสียงเกียรติยศนะที่เราต้องการนะที่เราเสาะแสวงหานี่ มันหมายถึงสิ่งที่จะทำให้เราเกิดความทุกข์ นะเกิดความทุกข์อยู่ร่ำไปนะท่านก็สอนให้เราได้รู้ว่ามีการเวียนรอบเมรุนี่คือการเวียนวนของชีวิตนะท่านเรียกว่าวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏ วนเวียนอยู่ในสังสารวัฏสังสารวัฏคืออะไรบ้างล่ะกิเลสกรรมวิบาก นะคนเรานี่อยากจะ ได้อยากจะมีอะไรนี่ก็เกิดความต้องการขึ้นนะท่านเรียกว่ากิเลสนะกิเลสเนี่ยความอยากได้ อยากมีอยากเป็นนะ เมื่ออยากได้อยากมีอยากเป็นแล้วก็ลงมือทำนะเรียกว่ากรรมกรรมลงมือทำ ลงมือกระทำแล้วก็ได้รับผลก็เกิดความชื่นชอบอยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็นอีกก็ลงมือทำอีกหมุนเวียนไปอยู่อย่างนั้นนะลองสังเกตดูชีวิตเราเป็นอย่างนั้นอยู่หรือเปล่าแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวินาทีที่มันผ่านไปผ่านไป เราอยากได้อยากมีอยากเป็นอยู่ตลอด เมื่อเราอยากได้อยากมีอยากเป็นอย่างเราก็ดิ้นรน ทะยานอยากเมื่อทะยานอยากมากๆก็มีความทุกข์นะแต่ละวันแต่ละวัน มีความทุกข์อยู่ตลอดนะเพราะความอยากได้อยากมีอยากเป็น เนี่ยท่านก็สอนเราที่เวียนรอบเมรุเพราะฉะนั้นเราต้องเวียน ชีวิตเราให้ออกจากความทุกข์นี้ให้ได้ เวลาเราไปวางดอกไม้จันทน์วางดอกไม้จันทน์วางเคารพศพ ท่านก็จะมีคำกล่าว คำกล่าวว่าอวัตสังมยามริตพัง เราจะต้องตายแน่นอน เราจะต้องตายแน่แน่นอน คุณนอนอยู่ในโลงนี่ต่อไปฉันก็จะนอนเช่นกันเดียวกับคุณแต่ก่อนคุณก็เป็นเหมือนกับฉันฉันยืนอยู่นี่แหละ มีชีวิตอยู่ต่อไปฉันก็จะไปอยู่กับคุณเหมือนกัน เรียกว่าเวลาเราวางดอกไม้จันทร์ให้ระลึกถึงความตาย ระลึกถึงความตายด้วยอวัสสังมยามริตพังหรือเอวัง เอวังภาวีเอวังอนัตติโตเราก็จะเป็นอย่างนี้จะหนีความเป็นอย่างนี้ไปไม่ได้แล้วก็ยืนสงบนิ่ง ยืนสงบนิ่งเพื่อระลึกถึงทำจิตใจให้สงบระลึกถึงอะไรระลึกถึง ความตายที่จะบังเกิดขึ้นกับเรานี่แหละมันเกิดขึ้นทุกย่างก้าวเพราะฉะนั้นการ ไปงานศพนี้ได้ประโยชน์มากได้ระลึกถึงความตายได้ประโยชน์อะไรการระลึกถึงความตาย นะนักปราชญ์ท่านได้สอนไว้บอกว่าระลึกถึงความตายสบายนัก มันหักรักหักหลงในสงสาร บรรเทามืดโมหันอันธการทำให้หานหายสะดุ้งไม่ยุ่งใจ ถ้าเราระลึกถึงความตายเราก็จะไม่ทะเลาะกัน ถ้าไม่ระลึกถึงถ้าระลึกถึงความตายเนี่ยเราก็จะไม่ทะเลาะกัน ไม่โลภไม่โกรธกันจะอยู่กันด้วยความรักตลอดไปเพราะฉะนั้นหมั่นระลึกถึงความตายบ่อยๆเราจะได้ไม่ประมาทในชีวิตในสุขภาพในเวลาในทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อเราไม่ประมาทเราก็จะดำเนินชีวิตด้วยความมีสติมีปัญญาความพลาดพลั้งต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นกับเราเราก็จะได้ตระหนักรู้ในการสร้างบุญบารมีสร้างกุศลคุณงามความดีอยู่ ตลอดเวลาธรรมะสวัสดีเจริญพร